ลูกสาวข่อยมาแต่เหิงนี่ ฮัลโหล ฮัลโหลเหลโหลเหล ขาดบ่ได้เด้ถ่ายคลิปต้องมีลูกสาวเด้ พี่น้องถามหาได้น้องเนเน่เนอร์เนิร์ดนี่สองสาวสวัสดีค่ะ ว่า พี่รถเมล์ว่าจะกินหมูกระทะป่ะนะวะ
หนูก็อยากกินคือกันค่ะ
พี่สองคนละเด้อจะกินหมูกระทะเนี่ย
บรรยากาศฝน
บรรยากาศฝนลิน
รินปล่อยๆมันเป็นแต่กินหมูกระทะ
รอซ้อมเนาะหมูกระทะผู้ใดเนาะสิใจดีให้หมูกระทะลูกสาวข่อยเนาะเนาะพี่รถเมล์ก็อยากอยู่ดิ จ้า ใส่อะไรอีกผู้หนึ่งเอ้า ใส่อะไรอีกผู้หนึ่ง เฮ้ลูกสาวอีกผู้หนึ่ง นี่ลูกสาวอีกหนึ่งท่านสองสาวคู่แฝด
หนาวมากเลยค่ะ
หนาวหนาวจังสี่
ปิ้งข้าวจี้กินค่ะ
ผู้ อ้าวผู้นี้ว่าปิ้งข้าวจี้ผู้นั้นว่าหมูกระทะว่าสั่นว่าผู้นี้ปิ้งข้าวจี้พะนะมา
ปิ้งข้าวจี้ใส่ไข่ห่อน
โอ้ปิ้งข้าวจี้ใส่ไข่เออเอาจวดจาดไปลูกเอ้าถ้าซ้อมผู้หนึงอยากกินหมูกระทะผู้หนึงอยากกินปิ้งข้าวจี้พะนะว่าโอ้ยลูกสาวของแต่ละคนไหมพี่รถเมย์ว่าอยากกินหมูกระทะพะนะ เอาไป สวัสดีครับสวัสดียามมื้อแลงอีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้องพุ่นน่ะขีตะเวนตกดินแล้วทั้งพุ่น โอ้เสียงอหย่างเนาะตึดๆตัดๆเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> บักเฮ็ดวาวบ่แล้วมึงมาหยังวะ <laughs>
เขาให้แม่พ่อไหนเฮ็ด
บักเฮ็ดวาวบ่แล้ว
เฮ็ดเป้า ได้จักโตเลยได้ หกโตแม่พ่อไหนเฮ็ดจักโต มื้อนี้ไปใช้เบิดมื้อ
มื้อนี้ นอนเพิ่งตื่น
โอ้
มึงมาลำสอดแจ้งไหม
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เอาลง โอ้ยเพิ่นมาถือเด้มาอันต่อพระเอกเต้เด้
เขาว่า ลงซื้อเอาเงินเขาว่า เออเขียนให้ข่อยนำแน่ข่อยอยากมีซื้อ
ออกแอกว่าซั่น
โอ้ เป็ดฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยยอดยอดเยียดเยียด
มาอีกแล้ว ฝนอีกแล้ว
ตกอีกแล้ว เขาว่าลงซื้อเอาเงินว่าซั่นก็เลยจันมาเลยว่าซั่นบ่ออกว่า
โอ้ยสมพอแล้วเนาะ
ไม่ยังหั่น เขียนซื้อข่อยอีหลีติแม่คือเก่งแต่ว่า ผู้ใดละเลื่อยอย่างตัดๆอยู่บัดนี้ โอ้เลื่อยว่าวบ่นั่น โอ้ยว่าเป็นเลื่อยว่าว <laughs> สร้างฝีมือสร้างฝีมือ
ให้ได้แล้วเด้อวาวเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวจักดวงก็
จะชี้ดวง
นี่ป่ะจุดหลังอยู่หลังสายชุดนี่ป่ะ
สีจังไหนแม่พ่อไปซื้ออันซื้อจะบ่ได้อีกแค่20
แม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วบอกว่าบ่ได้ตายบัดเนี่ย20เพิ่นว่าน่ะ
มื้อนี้เขาประชุมกันเจ้าบ่อยู่ไหม
มีบัดนี้
พ่อไปซื้อของอยู่ขอนแก่น
เนี่ ยว่าวจุฬาเนี่ย
มาอ้วนอ้วนค่ะ
<laughs> บอกว่าคนไปยืนเทียบกันมึงดู
ยังไม่คือจะคล้องทางเนี่ย
โอ้ย
เพิ่นบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวมันหน่อยอยู่เพิ่นว่า
เออ ซ้ำกันกับคนเลยไหม
ก็คือจะของ
มาตั้งไปดู ตั้งไปดูสายส้นถือไปดูเจ้าย่างไปหาสายส้น มันคือกันบ่กับวาวนี่ตั้งลงพื้นนั่น ใส่
ว่าส่วนสูง
พี่แม่หันหน้ามาพี่แม่
ส่วนสูงมาพอดีแท้
คนกับวาวแม่มาซ้ำกันในบัดนี้ แม่มึง
ส่วนสูงไหม
ส่วนสูงกับวาวกับคนแม่เอา
พระปิ่นทอง
วาวที่แรกว่าวาวจุฬาเบิ่งไปเบิ่งมาคือจังกันปลาปลากระเป้ากินอิ่มนี่แม่ โอ้
เขาบอกวิธีการใส่ฟอง
ฟ้ามืดบ่โดน
แต่ว่าส่วนสูงกับอันส่วนสูงมากับคนเห็น
กับคนซ้ำกันหน่อย เข้าตัวไปแทกแล้วไหม ปาด
แดนเดี๋ยวมาเบิง แดนแถวหนานี่มาเบิงรถ
ขึ้นจังซี่ครับว่าซั่นว่า
แดนชายแท้เมื่อก่อนเพชรเอความสุขโดนซูนะเอ
วาวกับคนไหมมาคือกันแต่จะได้เฮ็ดตุปูอยู่ไหม <laughs> เฮ็ดตุปูอยู่ไหมวาวกับคนไหมแน่นอนเถอะ
นี่มันลองซื้อบ่นี่
เอาไล่สดว่าหันเขาว่าไปลงซื้อเอาเงินว่าซั่นจัดมา จักลงซื้ออยู่ไสล่ะบ่ฮู้ล่ะมาลงพี่ก่อน
ผู้ใดว่า
ไม่ใช่พวงขี้ตัวเพิ่น ไปลงซื้อเขาเอาเงินมาแต่ว่าจันมาเลยบาดนี่
เงินจังได๋ค่อยเป็นผู้ค้ำประกัน
มาเซ็นคำเลย
เขาให้มาเซ็นค้ำประกันได้นี่
เรียบร้อยเลยเจ้าได้ค้ำประกันเขาแล้วบาดนี่ มีหยังเข้าหาผู้ค้ำประกันก่อนเด้อ เรียบร้อยเจ้าไม่หยังอีกบาดนี่ยังมาถ่าย ไม่หยังได้สามหนุ่มนี่ ห้องกากๆอยู่นี่
รวมพลังครับ
โอ้ยกูว่าแล้ววะ อันนี้เสียงกากๆนี่ เขาบ่ให้เรียนนำ เรียนผู้เดียวโลด
เขาเอาโทรศัพท์ไปเล่นแล้ว
นี่บาดนี่ เอาแม่เอาโทรศัพท์มาคืนเขาแม่ ผู้ใดโทรศัพท์ไปเล่นนะ
ผู้ใดเล่นชนะตัดก่อนเตย
มีผู้ใดเล่นตัดก่อนเตยบัดนี้
ผู้ใดชนะ
ผู้ใดชนะ
แม่นต้องให้ผู้ใดชนะผู้เดียว
ไปจะไหนมาขึ้นไหนไปอยู่บ่ มื้อเช้าบ่แม่นมื้อคืนมื้อเช้าซะไป
ไป
เด้อ ฝนตกแม่ขี้มูก
จื้นใส่นี่ตัวใส่ขีดใส่อันบูดไปบ่ได้ขีดต้มจังดีใส่ เต็มขา
เบิ่งสภาพแล้วคือสิบ่ไหวดอกมื้อคืนนี่
ม่วน
ขี้ตมหลายโพด
จักล่ำเรียงหยังงู บ่ได้ยินฮอดเสียงหมอลำ
เอาเตยอย่างเดียว
จัก
เอาม่วนอย่างเดียว
บ่ได้ว่าเอาเตยม่วน
หูอื้อ
หูอื้อบ่รู้เรื่องจักผู้ใดทักทาย
เออมันเบิดหลายกับสัตว์หลาย
แม่น ก็จะบอกว่ากล้องเด้อกล้องเด้อว่าติ
เออกล้องก็บ่สนแล้วตอนไหนกูได้ที่แล้ว นี่ล่ะจังว่าอยากไปนั่นตึกเป็นไข่พร้อมละไข่บ่ลด
แต่ถ้าไปเนี่ยคนเป็นไข้ก็คืออันนี้เนี่ยมันตกตลอดเวลาเลยฝนน่ะ
เรียบร้อยเลย
มันเศร้าไปพักหนึ่งแล้วมันบอกก็เป็นมันใหม่แห้งมาแห้งเปียกเบิด
แห้งสีจมเลยผู้เป็นไข่ไปแห้งจมเลย
อันนี้ก็ยัง
บ่ไปเลย
ก็ยังปวดหัวอยู่เด้ แบบโตลุ่มๆอยู่
ออกใส่ยาข่อยเด้ ไปให้ไปซื้อยาให้เด้
ใส่ถึงคนเลย
ซื้อยาที่ปีกับยาไทลีนอนให้แน่สน
เจ้าคิดว่าจะสิได้บ่
นี่ล่ะนี่ยังว่าอยู่นี่
จะไปลองไปถามแล้ว
ฝากเงินไปแล้วเด้อ โอ้ทีมงานสร้างบ่เนี่ย สร้างเฮ็ดหยังเนี่ยพ่นสี โอ้ พ่นสีพ่นสีกันร่วมทีมกันแล้วเฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดกระทงติ กระทงเจ้านั้นบ่เนี่ย โลโก้ กระทงหยังก็สีชมพูโลโก้
อันนี้ออกม่วงอ่ะ
โอ้สวยสวยสวย สีชมพูตัวนี้ม่วงที่ไหนเนี่ยชมพู
ม่วงชมพูเข้มครับ
ชมพู
สีห่างๆกันเนี่ยมันบ่เบิ่งบ่
มันไม่ใช่ม่วงนะเนี่ยชมพูเลยแล้วน่ะ ม่วงมันก็แหลกว่านี่หรอกเว้ย
ธรรมดามันมีอยู่สอง
เออ เอา นี่เดี๋ยวมาละถามมึงดูรถเมล์ ถามมึงดูได้บ่ยา
ได้ยาบ่ พี่อ้อ พี่อ้อไปซื้อยาได้ไหมคะ
<laughs> ได้อีหลีอ่ะ กินบ่กินน้ำบ่ไทลีนอน แก้ปวดหัว ไทลีนอนกับทิฟฟี่นะ
แม่นครับ
โอเค แก้ขี้มูก แก้ขี้มูกตันดังได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าสิบ่ได้ซะแล้ว ถ่ายคลิปพร้อมบ่เดี๋ยวนี้ โอ้แน่นอนแต่ว่ายูทูบเบอร์ข่อยมันคือแน่นอนแต่ว่า เอ้ย <laughs> กูมักซื้อส่งนี่ละซื้อไปถิ่มได้ว่าเนี่ยส่งขาบ่ซ้ำกันนี่แม่
ตัวขาบ่ซ้ำกัน
มึงตัวขาหนึ่งสูงขาหนึ่งต่ำแม่ส่งแม่หันก้นมาดูบัดนี่ หันหลังมาดู หมุนหลังมา นั่นบ่มีแนวกินละกินส่งเจ้าของละดากนะ <laughs> ดากบ่มีแนวกินกินส่งเจ้าของละดากกันนะพูดน่ะ <laughs> ใส่มันคือบ้านคือเมืองเขาแน่พอเอ้ยส่งก็ดี <laughs> มาถ่ากินยาได้ลูกพี่เอายามาให้ข่อยเด้อ
ยาอยู่เจรถครับ
ฮะ
เจรถเอามาให้
จ้า เอา ไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวแม่เงี้ยปวง อยู่ทางพุ่นตำบักหุ่ง กินบ่ตำบักหุ่งไผสิกินตำบักหุ่งนำนี่ ตำปลา กินเป็นหมู่นะ โอ้ยหมูกระทะว่าซั่นว่า มานายแต่เนาะ เอาจังว่ากัน จังว่ากันหมูกระทะสะดอกเอาพี่น้องเพิ่นจะกินหมูกระทะพี่น้องครับผู้ใดสิสนับสนุนจัก2 ขีด
แม่นค่ะ
เออกินเบิดบ่2 ขีดนะ
ไม่ได้ในสิกินเหลีย
โอเคหมูกระทะหมูกระทะผู้ใดสิใจดีซื้อหมูกระทะให้รถเมล์ เออกับทีมงาน ครูมิมี่ทีมงานน้องๆหมอลำวันนี้ทำงานอยู่บนเวทีผู้ใดสิสนับสนุนหมูกระทะมาเด้อมาเด้อ จวดจวด